กับ Kamtine no.1 สักชื่อเกมของผมนะ ชื่อใน Minecraft ผมที่เราจะเล่นกันวันนี้ ก็ไม่เป็นไรมากก็ อะไรวะ อู้น่าสนใจไปตายดีกว่า โยโยโยโว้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  โอ้ยกูไม่อยากเสียงตุยเด็ดขาดไม่อยากตุยไม่อยากตุยโยยาเอะเอ้ย มือจังเว้ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยช่วยด้วยฉันจะตายแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยโอ้ยเอ้ยรอละ สวัสดีเพื่อนโอ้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  โอ้ ฮู้โอ้กูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว อ้า อย่ามายุ่งกับกู ไป ไอ้วะเลวโอ้สารเลวมากชูดาบูเอะเออ
ยังไม่ได้แล้วเงามันยังมองดูไม่มาอย่างนี้
โอ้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 ชิตโอ้โอ้โอ้ เออ ตายพร้อมกับซอมบี้ เกิดมาแล้ว ไม่อยากตัดไม้อ่ะ ก็จะไปตัดข้างบนแล้วกันนะโอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่มันเลยอะไรเนี่ย
มันมีเกยังมีจนคายอยู่ก็มกกิ้งเบิร์ดหามาในพี่เราเวิร์
มาตัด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 ไปตัดต้นไม้ อย่า โย นะ การเก็บที่โคตรเพลียเลย ปั๊บตัดเข้าไป อูฟตัดเข้าไป ชาลาเม หมดแล้วนะ ที่เราก็รอต้นกล้า ลงมาแค่นี้ก็พอ กูตัดหมดแล้ว ตัดหมดแล้วนี่
ตั้งในหน้ามือหนึ่งของบาร์ตี้เอมาครับบอกผมมาอ่ะ
ไว้ได้ไว้เข้าไปไว้เข้าไปลูกพี่ไว้เข้าไป โอ้จมจมจมไม่จมจมจมไม่เอาจม สวัสดีจ้ะ อ้าว ถึงข้ามมาเลยวะ ปัง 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 เรียบร้อยครับ โต๊ะครับ ปัง เรียบร้อย ปัง ปัง อ้าว ยุงคอ ลืมขวานได้ไงเนี่ย เย็ดเข้ ตายแล้ว ทุบ ไม่ ฮะ ไม่เอานะครับ อย่าครับ โอ้ ต้นไม้ตัดดีกว่า ไม้ดำซะด้วย โอ้ ไม่ โอ้ ไม่สปูด <gasps> นี่มันเบอร์รี่ ตัดต้นไม้ครับ เราอย่าไปสนใจ ตัดให้หมด ตัดให้หมด หมดแล้ว เย้ ลุยเลย
โอ้ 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 ยา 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 ยา
ตายไปแล้วเหรอ อู้ ชูการ์เคน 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 ของสำคัญเลย ของสำคัญเลย อุ้ย ชูการ์เคนอีก โอ้ มันสุดยอดมากเลย หำ ตาปิงเก ใช่ นั่นแหละ ยังมีกระ 500 ผมต้องการตังค์ เอ้ย ไปคัด โอ้ อะไรวะ ขัดขวางทางดังเหรอ
ถือว่าเก็บได้เยอะแล้ว ชูการ์เคนดวงอาทิตย์อยู่ไหนอะ ทำไมรู้สึกว่ามันเริ่มมืดแล้วเนี่ย อู้ เมล็ด ชุบปาบี้ เฮ้ย ยายา เก็บไปเลย
อู้ หิน อู้ อู้ หิน ขุด ขุด ขุดไปเลย ถ่านด้วย ปัง มีทอร์ชใช้ตั้งแต่วันแรกแล้ว ไป ขุดให้หมดเลย จม มันว่าตานะ ไป ขุดเลย โยโย่ ใครดูคลิปเนี้ย เดี๋ยวฝากไปกดไลค์ กด Subscribe ด้วยเด้อ อย่าไปสนใจเด็กข้างบ้านนะครับ เขาขัดขวางทางเดินของผม ไม่เป็นไร ขุดถ่านหมดสักที โอ้ย ได้มาเยอะพอสมควรเลยนะ เราจะทำทอร์ชกันแล้วกันนะ ปัช แล้วก็เตาเผา เตาแรกของประเทศไทย ไป ลุย โอ้ ไก่ โอ้ ไก่ โอ้ ไก่ เป็นไงไก่ โอ้ย ตกน้ำอีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวนะ เห็นอะไรแวบๆ กุ๊ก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  กุ๊ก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  หวัดดีไก่ ไม่รู้กูอย่าเสียเวลาเลย เชี่ย ดินลอยฟ้า โอ้ my god อย่ามาสั่งผม คุณยังไม่ล้างเลย สวัสดีเจ้าแกะ โอ้ ขนแกะ โอ้ จมจะจม โยโยโย ว่ายขึ้น ว่ายขึ้น โอ้ย โอ้ ไม่นะ เฮ้ย แกะ อุ้ย พอทำเตียงแล้ว กูตายแล้ว เอ้า กูจะขึ้นมายังไง ทุบ สวัสดี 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 โอ้ย จะมืดแล้ว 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 ไปไหนเจ้าแก มานี่ อย่า โอ้ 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 จะมืด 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 โช โช โอ้ย ยุงกัด โอ้ย โช นี่แน่ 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 ไม่ได้อะ ทำยังไงดีอะ โอ้ย จะมืดแล้ว โอ้ จะมืดแล้ว ได้เตียง แย่มาก เร็วมาก ลืมทำเตียง โอ้ โน นอน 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 เอ้ย ผ่านแล้วกับคืนที่ 1 ทำไมมันยุ่งยากจังเลยวะ อ๋อ ถูกแล้วครับ ออกเดินทางเพื่อตามหาหมู่บ้าน ก็จะไม่ใส่ซีด ไปดีกว่า วิ่ง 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 ว่าย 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 จุดอัตชาดากะบูดากะแบบาย เล่นต่อ let's go ติดอะไรเนี่ย ต่อไป ก็เป็นการเอาชีวิตรอดครั้งแรกครับ โดยผมจะไม่ทำอะไรสักอย่าง ไม่ปรับอะไรทั้งนั้น เชี่ย ตรงนี้ไก่ชุกชุมจังวะ จริงๆ ไก่ชุกชุมจริง โอ้ย ติดไม้เบิร์ด นานีนามากานาเตเลโบโชโบเตเกเอ ไม่เจอที่เรียบเลยอะ โอ้ ก็เป็นตรงเหมืองตรงนี้ยังไม่ได้ขุดเหล็กเลยนี่หว่า อุดุด อุดุด ฮ่าฮ่าฮ่า ในสุดเนื้อหมูก็เป็นของฉัน ตุนอาหาร ตุนอาหาร หาที่ปักหลักก่อนนะ ยังหาที่ปักหลักไม่เจอเลยคุณผู้ชม มีแต่ต้นไม้จบ อะไร ย้ำติงแดง หมา หมานี่
สวัสดีเจ้าหมาน้อย ฉันไม่มีกระดูกให้แกนะ
อู้ เกือบตายแล้วไหมล่ะ อัก อัก นี่กูที่ตรงกระทาง เหนื่อยมากเลย แย่มากเนี่ย ขวางทางรางอยู่ได้ โอ้ เอ้ย หาไม่เจอ พื้นที่เรียบอยู่ไหน โอ้ มีแต่ต้นไม้กับต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้ ต้นไม้ โอ้โห อู้
เห็ด
<laughs> กูจะ มาทั่วป่ายังไม่เจออะไรเลยเนี่ย โอเค ก็พอแค่นี้ก่อน โอเค ก็อยากให้เล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะ นี่ EP แรก เดี๋ยวเราจะมาทำ EP 2 ชอบลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งใต้คลิปด้วย เจอกัน โอ้ย บ๊ายบาย